บ้านอาซาฮิงั้นมาเริ่มวิชาคณิตศาสตร์กันเถอะ เอ๊ะ
มาติวเพื่ออาซาฮิโดยเฉพาะเลยนะ
เรื่องที่สอบความน่าจะเป็นน่ะ
ต้องวาดแผนภาพค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แหลกเหลวไปเลย
ตอนที่เจ็ดสิบสามมาฮิโร่กับความลับของพี่ชาย
<sighs> พักกันเถอะ
ขนม
ฟื้นแล้วล่ะ มีพลังเชียวนะ น้ำตาลช่วยได้นะคะ
ไปขอแม่ก่อนนะ
โอ้ เดี๋ยวเถอะ อย่าวิ่งในบ้านสิ อาซาฮิ
ค่ะ ฮะ ใครอ่ะ
อะสวัสดีค่ะพี่ชาย
พี่ชายของอาซาฮิ ยูยะ ที่มาแอบดูน้องอาบน้ำทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ โมมิจิโร่ ไม่เจอกันนานเลย
เออ
ฮะ
โถไม่ต้องเติมโล่ก็ได้นะ เป็นกันเองสุดๆ ผู้ชายที่มาทำให้ความยูริน้อยลง
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ คนอื่นๆ เพิ่งเจอกันครั้งแรกสินะ งั้นก็ขอบคุณที่คอยดูแลอาซาฮิมาตลอดเลยนะ
อ๋อฉันเคยเจอก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
อ๋อ นายุตะจังสินะ
ฮะ
เออ ถ้าอย่างนั้นก็ทุกคนเชิญตามสบายเลยนะ คือพี่ต้องไปโรงเรียนกวดวิชาแล้วนะ
พี่คะ ไปดีมาดีนะคะ
เออหมายความว่ายังไงนะ
เอ๊ะ
ฉันรู้จักตั้งแต่สมัยประถมแล้วน่ะ เนอะ
อืม ตอนนั้นมาเล่นด้วยบ่อยๆนะ
แล้วมีอะไรมากกว่านี้อีกไหม เอ่อไม่ไม่หรอก แค่เจอกันแล้วก็กลายเป็นพี่น้องกับอาซาฮิไปซะแล้วน่ะ อะ
เอ๊ะ
มีเงื่อนงำสินะ
มิโยจัง แล้วนายุตันล่ะ ไปรู้จักได้ยังไงนะ
หืม
นายุตันก็มาเล่นบ้านฉันอยู่นะ เอ๊ะ มาคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ แหม ตอนเราไม่รู้เนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นี่เอง เออมาเล่นบ้านฉันบ้างสิ
เฮ้ยนายุตันที่เข้ากับคนไม่เก่งมาได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ภูมิใจจัง ไม่สิ ว่าแต่ว่า คนที่มาส่องน้องสาวอาบน้ำทุกคืนเนี่ย ใครกันน่ะ ไม่ได้โดนส่องนะ เอ๊ะ ความคิดเลวเหลือเกิน
ครั้งหน้าไปขอโทษด้วยกันนะ
<laughs> แต่ตอนที่พี่ชายโกรธน่ะน่ากลัวนะ
ได้เวลากลับมาติวกันต่อแล้วนะคะ
เอออาซาฮิ เดี๋ยวพี่ชายก็มีสอบสินะ ใช่แหละ
เห็นบอกว่าไปโรงเรียนกวดวิชาด้วย
พี่ชายฉันน่ะเก่งนะ อ่านหนังสือทุกวันเลยล่ะ และยังช่วยงานบ้านอีกด้วย แล้วก็มาเล่นด้วยกันด้วยแหละว้า
เป็นอะไรไปไหวไหม
ไม่เป็นไรก็แค่แผลเก่านะ แต่จะให้พี่ชายมาช่วยติวก็เกรงใจสินะ ใช่แล้วล่ะ ยุ่งน่าดูเลย
นั่นสินะ แล้วยืมเลคเชอร์เก่าๆมาอ่านได้ไหมล่ะ
นะคงต้องลองหาดูแล มาฮิโร่มาช่วยหาหน่อยสิอาซาฮิหาไม่เก่งนะช่วยไม่ได้นะ แอบเข้าไปจะดีเหรอ ไม่เป็นไรเข้ามาปกติอยู่แล้วนะพี่ชายคนเก่งกับน้องสาวไม่เอาไหน คุ้นๆยังไงก็ไม่รู้แฮะแต่พี่ชายก็คือผู้ชายนะต้องมีอะไรที่ไม่ดีสักอย่างแน่ประสบการณ์มาฮิโร่พอจะรู้ว่ามีอะไรไม่ดีซ่อนไว้ตรงไหนต้องใต้ฟูกนี้แน่เลยเฮ้ย หืม หนังสือโป๊ฟินฟินล่ะว่าแล้วแฮะ แล้วก็หลังชั้นหนังสือลิ้นชักเล่มซ้อนด้านหลัง ชอบนมใหญ่สินะแล้วก็ตู้เก็บของต้องมีแน่ สมบัติล้ำค่าอาซิฮิคงไม่มาเปิดอ่านแน่ๆหนังสือเล่มหนาเชียวแฮะ ข้างในคือ เด็กดีห้ามดูนะคะ เล่มนี้อย่างเทพเลยอะ เจอไหม เออ เออคือคือคือว่าเออ เจอแล้วล่ะ
นนี่มัน ตำราที่เป็นที่นิยมที่สุดเลยนี่นะ รู้จักค่ะ
มาฮิลองหาเจอแหละ เย้เย้ ในขณะเดียวกันก็เก็บเป็นความลับไว้ได้ ฟังนะอาซาฮิอย่าเข้าห้องพี่ชายตามใจอีกนะ ห้ามเปิดกล่องแพนโดล่านะ แพนโดล่าเหรอพยายามเข้านะเด็กเตรียมสอบจบจ้า <laughs> เยี่ยมถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ก็เจอด่านที่ยังไม่เคยมีใครมาถึงแล้วล่ะจิ้มจิ้ม ว้า ตอนที่เจ็ดสิบสี่มาฮิโร่กับค่ำคืนของสองคนฝนตกหนักไฟดับเลยอ่ะนี่มิฮาริไม่อยู่ห้องงั้นเหรอมิฮาริอยู่ไหนนะ อะมิฮาริเป็นอะไรไหม เออว้า เพนสิคะหรออะไรล่ะอืม ดูเหมือนจะดับแค่แถวนี้นะไฟคงไม่มาง่ายแน่เลยอ่ะ โถให้ตายสิยังไงก็หาอะไรมาจุดไฟกันก่อนเถอะ อ่ะงั้นก็ เทียนหอมเหรอใครเด็กให้มานะถึงแสงไฟจะสว่างไม่มากนักแต่ก็ผ่อนคลายได้ระดับหนึ่งแล้วนะผู้หญิงเนี่ยชอบอะไรแบบนี้จริงๆเลยนะ ไม่มีเครื่องปรับอากาศเริ่มหนาวแล้วสิ เอาผ้าห่มมาคลุมกันเถอะนะคะ อืม รู้สึกดีจังเลย ผ่อนคลายเกินคาดเลยนะเนี่ย หืม เดี๋ยวเสียสายตาหรอกนะ ค่ะค่ะ อืม ช่วงนี้อยู่มหาลัยเป็นยังไงบ้างล่ะ เอ๊ะ เออก็เรื่อยๆนะคะ อยู่ๆถามทำไมคะเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก แค่หาเรื่องคุยเฉยๆนะ เอ๊ะ นานๆทีจะมีทีนะคะ บรรยากาศมันให้มากเลยนะ <laughs> เพี้ยนจังเลยนะ ตกใจหมดเลยอะอะยังกลัวเสียงฟ้าร้องอยู่สินะ ยังกลัวบ้าบออะไรล่ะคะ มันน่ากลัวเลยต่างหากล่ะคะ แล้วถ้าผ่าใส่หัวจะทำยังไงล่ะ เอ้ย ขอโทษ ก็ตอนเธอเป็นเด็กน่ะ มิฮาริสี่ขวบ เฮ้ย ว้า พี่คะ พี่คะ
โอ้โอ้ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวนะ มานอนกับพี่สิ
ฟ้าร้องทีไรก็ร้องไห้ทุกทีนะ เอ๊ะจำไม่เห็นได้เลยค่ะ เออหรือว่าเมื่อกี้พี่ มิฮาริเป็นอะไรไหม เออ <laughs> ฮะ <laughs> ก็ฟ้าร้องมันน่ากลัวนี่นะ อะไรของเธอเนี่ย เอาเถอะ ให้หลับไปสภาพนี้เลยเหรอ ฟี ฟี เอ๊ะ มิฮาริดูไม่ได้เลยนะ อืม วันนี้นอนพักซะเถอะนะ เหนื่อยมาตลอดด้วยสิ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ <laughs> จบจ้า วันที่สี่กรกฎาคมนะคะ เป็นวันเกิดของหนูนะคะ และจะมีไลฟ์ฉลองวันเกิดล่วงหน้าหนึ่งวัน ก็คือวันที่สามนะคะ อย่าลืมมาดูกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ